นี่
ก็เข้าดีๆได้ไหมมาแห่อะไรตีห้ากว่าแล้วเนี่ย
เอาให้คุณผู้ชมตกใจเล่นเออเราจะมาเข้าแบบหน้าหล่อหน้าสวยมันก็ดูปกติไป
อ๋อ เอาเป็นว่าถ้าพี่อยากให้คุณผู้ชมตกใจพี่นั่งเฉยๆแหละ
นะฮะ แค่นี้ก็ตกใจแล้ว
แค่นี้ก็ตกใจแล้ว
เข้าสู่ช่วงที่สองของเราครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงของ Euro Crazy นะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่จะมากระตุกต่อมฮามาสร้างเสียงหัวเราะ
ครับ
มาสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมในช่วงเช้าแบบนี้
เออเหมือนเดิมก็ผมมีน้องชายของผม
อืม ครับ ชื่อว่าอะไรนะ
แจ็คกิ้งแกรด
แจ็คกิ้งแกรดโอ้ตายอืม
ครับผมเป็นน้องรักของผมก็ผมจะปลุกปั้น
อืม ครับ
ให้ดับในวงการนี้ให้ได้
เอาให้ดับเลยนะ
นะ เอาให้ดับครับ
อย่าให้มันดังนะ
อย่าให้มันดัง
เดี๋ยวมันมาแย่งงานเรา
ใช่สิพี่โอ้วงการนี้หากินยากนะตอนนี้เออพูดถึงเรื่องของวันนี้นิดนึงพี่ป๋อง
อืม
Euro Crazy พูดถึงเรื่องของเพลงประกอบทัวร์นาเมนต์
อืม ถือว่าเป็นสีสันที่สำคัญของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ใช่โดยเฉพาะ
เออ
มหกรรมกีฬาฟุตบอลยูโรหรือว่า
อืม
กีฬาอื่นๆเนี่ยมักจะมีเพลงประจำการแข่งขันซึ่งมันฟังแล้วคุ้นหูติดหูเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ลองยกตัวอย่างมาสักหน่อยสิ
To be number one
อ๋ออ่าเพลงนี้ดังอ่า
อ่าเพลงนี้ดังอันนี้ที่อิตาลีนะฮะมีอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
Cup of Life ใช่ไหม The Cup of Life
ริกกี้มาตินป่ะโอเล่โอเล่โอเล่อ่าจำได้
เออที่เต้นเอวสะบัดสะบัดสะบัดอ่า หรืออย่างล่าสุดก็วากาวากาชากิร่า
อันนี้ก็ดังอันนี้ก็ดัง
เออเต้นกันโอ้โหอุตลุดเลย
เออโอ้โหมันเลยนะ
แต่ว่าพูดถึงเพลงเนี่ยที่ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ใช้ในทุกการแข่งขัน
ครับ อืม
ทุกทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหนประเทศไหนจะต้องเปิดเพลงนี้แน่นอน
อ่า ทุกครั้งที่รับถ้วย
ถูก
เพลงนี้
เออเออเอ้ย
ขึ้นต้นด้วยวี
เอาใช่เพลงนั้นเลย
ใช่ไหม
ร้องไปเหรอ
ลองไปดิ
เอาสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ผมขอโชว์นิดนึง
พลังเสียง
We are the world We are the children We are the one make a
บ้าเหรอมันต้องขวนหน้าแหก มันรักษาโลกหรือไงล่ะ
อะไรล่ะ
นี่มัน We are the world
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
We are the champion We are the world We are the children อะไรเหรอ
ก็ดูว่า V ขึ้นต้นด้วย V เหมือนกันเออ
เออเดี๋ยวสตีวีวันเดอร์ก็มาหรอก
เพลงอะไรนะ We are the champion
We are the champion เออของอ่าของวง
ของใครฮะ
Queen
อืม
ของวง Queen
ครับ
พอจะพอจะมีความรู้ไหมเรื่องนี้
วง Queen ผมจำชื่อนักร้องเขาไม่ได้แต่เขาเสียไปแล้วนี่
ใช่ครับเสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
เอ อ ยังไงให้วันนี้คุณจะให้
ผมให้น้องแจ็คกิ้งแกรดวันนี้เนี่ยมารื้อฟื้น
อ่า
ความหลังเกี่ยวกับเพลงนี้ให้เขามาพูดถึงเพลงนี้ด้วย
อ่ะดีสิ
ใช่ไหมก็ให้เขาแต่งตัวเป็นนักร้องนำของวงเลยเฟรดดี้เมอร์คิวรีแต่ว่าผมให้เขาแปลงเป็นเฟรดดี้เมอรี่คิง
เออ ครับ เฮ้ยเออโอเค ห้างเขาปิดไปไหมเหรอ
ก็ยังมีอยู่ในบางห้างอยู่
เออเหรอ
นะ
งั้นเชิญเลยมาเชิญนะ
เชิญเลยเชิญเลยอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับแจ็คกิ้งแกรด
เย้
โอ้ยโอ้ย
ก่อนอื่นนั้นสายันสัญญา ขอกล่าวว่า
พี่เป้าไหนแล้วเฟรดดี้เมอร์คิวรี
เออ
ไก่จ๋า
แน่ ไอ้นี่
โอ้โหยัง
สวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดี
โอ้
อ่าสวัสดี
ครับ
ยังตาม
ครับผมสวัสดี
อาจารย์สวัสดีครับ
ขยี้เอ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับป๋อง
อวันนี้คุณเป็นเฟดดี้เฟดดี้
ก็มีกันบ้างนิดนึงเฟดดี้
โอ้เหมือนมากนะ
เหมือนเหมือน
อันนี้เฟดดี้เมอรี่คิงเ
ท่าทางเออ
อ๋
ฟดดี้เมอรี่คิงอ่า
ได้ได้
อ
อ่าอ่าอ่า
คือเหมือนหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นชุดการแต่งกายท่าทางหนวดการออก acting ได้หมดเลยนะ
ได้หมดท่าทางเขาจะต้องเยอะๆหน่อยเฟรดดี้เมอร์คิวรีเออ
เอ อ โอ้นี่เหมือนจริงๆฮะ ยังไงฮะช่วงนี้คุณจะมานำเสนอเรื่อง
พูดถึงเพลงประกอบยูโร
ครับ
เกี่ยวกับเพลงวันนี้จะมาสอนการใช้เสียงเกี่ยวกับ
อืม
อืม
อ๋อ
เพลง
ครับ
เป็นดีเจต้องใช้เสียง
เออ อ่ะใช่สิ
อ่าดีสิฮะ
ต้องวอร์มเสียง
ครับ
ต้องวอร์มเสียงวันนี้จะมีเคล็ดลับการใช้เสียงเยอะ
อืม
อ่
แยะมากมาย
อ
า
ไล่ฟังกัน
ืม อันนี้ด้วยเหรอ แล้วไงฮะคือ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 จะมาสอนพี่พี่แจ็ค
ครับผม
ในการ
การวอร์มเสียงการวอร์ม
ออก
อ่า
เสียง
การวอ้าวมาที่มา
ให้สอนพี่ป๋องก่อนเลยเรื่องการวอร์มเสียง
นะมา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  ขั้นแรกต้อง
ครับ
ครับ
สระอา
สระอาใช่ไหม
อ่ามันจะมันจะมี R R E E O U แต่ผมเอา
อืม
R R กับ O U ดีกว่า
ครับ
ฮ่าฮ่า
ฮะฮะ
ไม่ได้นะป๋องฮ่าฮ่า
ฮะฮะ
ฮ่าฮ่า
ฮะฮะ
เฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้
ป๋องไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ดูดูนะดูนะดูผมนะฮ่าฮ่า
เออ โอ้โหอืม
เฮ้เฮ้
อือหือ
ฮ่า
โอ้โห ก็เออประธานโทษนะฮะ
ใช้ได้ปะ ครับ
รถขยะไปคว่ำในปากเนี่ยเหม็นจังเลยเช้าไม่แปรงฟันเลยไงเนี่ย
เอาแปรงฟัน
โอ้ยเหม็นจังนู่น
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองพี่แจ็คบ้าง
ไปทางนู้นบ้าง
อะไรให้ผมลองเหรอฮะ
พี่แจ็คบ้างพี่แจ็คบ้างพี่แจ็คบ้าง อ่ะพี่แจ็คลองลองดูลองดู
ฮ่าฮ่า
ยังไงนะ
ฮ่าฮ่า
นะ
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า พอได้ไหมฮะ
ฮะฮะ
พอแล้ว
พอได้ไหมฮะ
เออ
พอได้นะ
เออแปรงฟันบ้างนะเนี่ย
เอาเฮ้ยเรามาว่าพี่อย่างเงี้ย
จัดจัดรายการเยอะๆน้ำลายมันบูดเหมือนกัน
เอาเหรอเอาแล้วมาว่าพี่อย่างเงี้ยพี่เสียหน้าเนี่ย
ฮะ บ้าเราเล่นเราเล่นได้ได้
เออ
อ่าโอ
เสียงได้แล้ว
มีวิธีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
เคนะ
อีกวิธีหนึ่งก็คือเสียงสูง
อืม
ครับผม
เสียงโทนโซปราโน
อ๋อ
ลอง
ฮะ
ฮ่าฮ่า
ฮอฮอ
เอ้ยตรงตรงตรงจูนเสียง
จูนอ๋อมีวิธีจูนเสียงอะฮะ
จูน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 อ่าลองลองไปเรื่อยๆผมจูนให้
ฮอฮอ ฮอฮอฮอ พอแล้วบ้าง พอแล้วบ้างพอแล้วบ้างพอแล้วบ้าง
นี่มันใช้ได้จริงวะเนี่ย
อ่า
ใช่จริงๆเดี๋ยวจัดวัน
เออ
เอาจริงๆจังๆดีกว่า
หลัง เอาจริงๆจังๆใช่ไหม
ครับ
อืม
วันนี้ผมในฐานะที่มาเป็นตัวแทนของเฟดดี้เมอรี่คิง
อื ม
อ
ต่อต่อต่อ
ืม
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ต่อต่อ
อ่าหลายๆคนอาจจะเฮ้ยร้องเพลงโชว์หน่อยดิ
อืม
Rhapsody Bohemian อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยอันนี้เก็บคอร้องไม่ไหว
อ่
อ่าเข้าใจ
ร้องไม่ไหว
าโอ้นี่เพลงคลาสสิกเลยเหรอ
ร้องร้อง ร้องไม่ไหว
อืม
ร้องไม่ไหวจริง
อืม แล้วแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพารุ่นน้องร่วมวงการมาด้วย
ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่างประเทศหรือหรือในบ้านเรา
ในบ้านเราที่กำลังเป็นกระแสดังอยู่ตอนนี้ตึก
ถ้ากระแสก็ต้องเดอะสตาร์แปด
ถูกต้อง
เฮ้ยผมชอบมากผมตามเชียร์เขาอยู่
อ่าอ่าครับครับ
ยิ่งน้องที่เป็นแชมป์นี่เสียงดีจริงๆเขาได้พิชิตกรรมการไงพิชิตใจกรรมการได้คะแนน
อ่า อืม อ่
อืม
ล้นหลาม
า
ครับ
คะแนนโหวตนะ
น้องโดมน้องโดมถูกต้อง
น้องโดมมาเหรอ
อื
เชิญมาเชิญ
เอาเลย
ม
มา
เอาเลยมา
มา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 
มา เออเออมาอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรที่มันเป็นเนื้อหาสาระจริงเอ
เออ
ตั้งมันจะตลกอย่างเดียวไม่ได้อ้าวน้องโดมโดมโดมมาแล้วโดม
อ
เย้
เอ้ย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 
ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอ ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน
โอ้โห
คำอธิษฐานด้วยน้ำตา
โดม โอ้เฮ้ย
ขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินได้ไหม
โอ้โห
โอ้
อือหือ
มีใครอยู่บ้างไหมครับ
เฮ้ยไอ้
เอ้ยเอ้ย
ถ้าหากว่ามีส่งเสียงหน่อย
เอ้ย
เย้โอ้โอ้
อ่ะ
ไม่ชอบลักเล็กขโมยน้อย เอออ่ะเอออ่ะ
เอ้ย
ไม่อยากบุกรุกรุกรานใคร อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
โอ้ย
ถ้าหากไม่มี
พอแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรนักหนาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โดมเดอะสตาร์ดิ
อ่ะก็นี่ไง
อ้าว
เมื่อกี้มันโดมมาติน
เอาเหรอ
เอา
โอ
มีใครอยู่
นี่โดม
้
บ้าง
โดมเหมือนกัน
โ
อ่า
เสียง
ห
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ดีเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยแต่
ครับ
เออ
เขาเหมือนมากเหมือนโดมเดอะสตาร์
เหมือนเหมือนเหมือน
เอาใจเหมือนเหมือนเหมือนหน้าก็ได้อยู่หน้าก็ได้อยู่
จริงนะ เออ นี่ระวัง
อืมเอาถอดวิกก่อนถอดวิกก่อนอ่านี่พี่โดมเดอะสตาร์ต้องถอดวิก
ระวังแฟนคลับโดมเดอะสตาร์เข้ามาไล่เตะเอานะ
ก็นี่เห็นโดมโดมเหมือนกันก็เลยพาพาโดมมาเหมือนกัน
อ๋อ
เออ
อ่ะล้อกันเล่นแซวกันเล่น
ครับ
นะโอ้ต้องบอกเลยนะครับว่าในวงการบ้านเรานี่โดมนี่ชื่อนี่เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นโดมปกรณ์
เยอะฮะ
น่
อ่า
ลำ โดมมาติน
า อ่
ครับ
นะฮะโดมเดอะสตาร์
า
เออ
อืม
โดมชวนชื่น
อ่านั่นดมผมนั่นพ่อดมฮะ
น่า
ออกเสียงคนละอย่างกันนั่นพ่อดมนั่นพ่อดมนะครับไปกันใหญ่ครับยูโรเคซี่
ไปไปแล้วไป
อ่ะขอบคุณน้องแจ็คกิ้งแกรดด้วยแล้วก็น้องโดมเดอะสตาร์แปดด้วยนะฮะ
เออ เออเจ้าจะกินแกลนี่ก็หาอะไรมาเล่นทุกเช้านะ
โอ้ ครับครับให้เขาแปลงเป็นโน่นเป็นนี่
อื
คลายเครียดคลายเครียดเอาเป็นว่ายูโรเคซี่เดี๋ยวเราพักกันก่อนก็แล้วกันพี่ป๋องเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันต่อกับยูโรคอร์เนอร์
ม เออ ได้ครับ สักครู่
ร่วมส่งความสุขโดยโค้กแบรนด์ซุปไก่ เครื่องดื่มตราช้าง รถยนต์เชฟโรเลต